พระคำคือชีวิต
FEBC Media Thailand ขอเชิญท่านรับฟังรายการ พระคัมภีร์ทางอากาศ ให้เสียงภาษาไทยโดยอาจารย์วิชัยโอดชงขัน
ลูกรู้พระองค์ทรงอยู่กับเราเสมอ ถึงแม้จะเจอเรื่องราวที่ร้ายสักแค่ไหน ลูกควรมีความหวังควรมั่นใจเอาไว้ ว่าพระองค์จะพาผ่านได้เมื่อถึงวัน แต่ในตอนนี้เหนื่อยจนแทบทนไม่ไหว ข้างในหัวใจก็อ่อนแอและไหวหวั่น บางทีลูกก็รู้ว่าต้องถึงวันนั้น แต่กลับไม่รู้จะทนอย่างไร ขอพระองค์ช่วยลูก ให้รอดผ่านไปจนถึงวันนั้นได้ และไม่ว่า คำตอบจะเป็นเช่นไร ขอให้ลูกวางใจในพระองค์ ขอให้ลูกนั้นอดทนและไม่หวั่นไหว ขอให้หัวใจเข้มแข็งและก็มั่นคง เมื่อความเชื่อถดถอยเมื่อลูกเริ่มจะเดินลง ขอพระองค์อยู่ด้วยเสมอ ขอพระองค์ช่วยลูก ให้รอดผ่านไปจนถึงวันนั้นได้ และไม่ว่า คำตอบจะเป็นเช่นไร ขอให้ลูกวางใจในพระองค์ ขอให้ลูกนั้นอดทน และไม่หวั่นไหว ขอให้หัวใจเข้มแข็งและก็มั่นคง เมื่อความเชื่อท้อถอยและลูกเริ่มจะเดินลง ขอพระองค์อยู่ด้วยเสมอ เมื่อความเชื่อท้อถอยและลูกเริ่มจะเดินลง ขอพระองค์อยู่ด้วยเสมอ ขอพระองค์อยู่ด้วยเสมอ
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับเรากำลังศึกษาพระธรรมปฐมกาลขณะนี้ก็เป็นการศึกษาถึงบทที่สิบสี่ครับก็เป็นตอนที่สำคัญ นอกจากจะอ่านและศึกษาด้วยกันแล้วทางรายการก็จัดเตรียมบทศึกษาพระธรรมปฐมกาลคือเป็นการอธิบาย พระคริสตธรรมคัมภีร์ซึ่งมีค่า ก็ส่งมอบบทศึกษาให้ท่านฟรีครับเขียนจดหมายรับได้ที่รายการพระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปณยี่สิบสี่พระโขนงกรุงเทพหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ วันนี้จะศึกษาต่อไปครับบทที่ยี่สิบ บทที่ยี่สิบนี่หลายคน อยากจะข้ามไป เพราะว่า อับราฮัมได้ทำผิดพลาดทำบาปซ้ำ กับที่ได้ทำ ลงไปเมื่ออยู่ที่อียิปต์ และก็โกหกเกี่ยวกับภรรยาของตนคือนางซาร่า บอกว่านางซาร่านี่เป็นน้องสาว นี่ก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีครับ บทนี้เราอ่านนี่แสดงว่า สำคัญ ก่อนที่ ครอบครัวนี้คืออับราฮัมกับภรรยาซาร่าจะได้รับพระพรนั้น ต้องแก้ไขสิ่งที่ไม่ถูกต้องก่อนหรือความผิดความบาป พระพรของเขาใน กรณีนี้คือการมีลูกชายครับต่อมาจะทราบว่ามีลูกชื่ออิสอัค จะไม่มีพระพรสำหรับ เราจนกว่าเราจะจัดการกับความผิดความบาปในชีวิตก่อน อับราฮัมหลอกลวงถึงความสัมพันธ์ กับ ซาร่าภรรยา บทนี้ครับจะเน้นเฉพาะประเด็นสำคัญเท่านั้น ข้อหนึ่งข้อสองบอกว่าอับราฮัมเดินทางจากที่นั่นไปยังแดนเนเกบและอาศัยอยู่ระหว่างเมืองคาเดชและเมืองชูท่านไปอาศัยอยู่ในเมืองเกราอับราฮัมพูดกับภรรยาของตนว่านางเป็นน้องสาวของฉันอามีเมเลคพระราชาแห่งเกราก็ใช้คนมานำซาร่าไป คุณผู้ฟังครับเรื่องนี้น่าสนใจมาก มาถึงตอนนี้ ถึงแม้ว่าภรรยาอับราฮัมคือซาร่าจะชรานะครับ มาถึงตอนนี้ เห็นภาพ สวยไหม นางเป็นคนสวยไหมอายุเกือบเก้าสิบปี คิดว่านางสวยนะครับ ไม่ค่อยจะมีผู้สูงอายุ ที่สวยอยู่จนถึงวัยนี้ได้นะครับ สวยแบบน่าเสน่หา สังเกตนะครับอับราฮัม เดินทางลงไปทางใต้ไปไกลมากนะครับเลยคาเดชบาเนีย ที่ซึ่งคนอิสราเอลออกมาจากอียิปต์ในภายหลัง แล้วก็ไม่ยอมเข้าไปในแผ่นดินคานาอัน อับราฮัมก็ลงไปใต้อีกนะไปที่เมืองเกราและที่นั่นท่านโกหกเกี่ยวกับภรรยา บอกว่าเป็นน้องสาว อับราฮัมยอมรับความผิดของท่าน ก็อยากจะ มาฟังคำสารภาพของอับราฮัมเพราะว่าเรื่องนี้สำคัญและเปิดเผยว่าอับราฮัมและซาร่าไม่สามารถ มีลูกชายได้คืออิสอัคจนกว่าทั้งสองเนี่ยจะจัดการกับเรื่องไม่ถูกต้องหรือความบาปในชีวิตก่อนนะครับ ผมจะข้ามไปข้อสิบเอ็ดบอกว่า อับราฮัมทูลว่า เพราะข้าพระบาทคิดว่าในที่นี้ไม่มีความยำเกรงพระเจ้าเสียเลย คนเขาจะฆ่าข้าพระบาทเสียเพราะอยากได้ภรรยาของข้าพระบาท อับราฮัมกำลังทูลกษัตริย์อามีเมเลก ซึ่งไม่พอใจมากที่อับราฮัมโกหกเรื่องภรรยาแม่บอกว่าเป็นน้องสาวที่แท้เป็นภรรยา พี่น้องกันยังไงครับก็ไม่พอใจ นี่ก็แสดงให้เห็นอีกครั้งนะครับว่าอับราฮัมนี้ไม่ได้ไว้วางใจพระเจ้า ท่านรู้สึกว่าท่านเข้าไปในแผ่นดินที่คนที่นั้นไม่ ได้เชื่อศรัทธาในพระเจ้าแต่ท่านพบว่านะครับอามีเมเลกเนี่ยมีจิตสำนึกสูงในเรื่องของความถูกต้องชอบธรรม อามีเมเลกให้ความสำคัญมากครับกับคุณภาพชีวิตภายใน และแน่นอนเป็นคนที่รู้จักพระเจ้า สภาพอับราฮัมนี่ไม่น่าดูเลยนะครับเมื่อ ยืนต่อหน้ากษัตริย์อามีเมเลก ข้อสิบสอง นอกจากนั้นเธอก็เป็นน้องสาวของข้าพระบาทจริงๆเป็นบุตรหญิงของบิดาข้าพระบาทแต่ไม่ใช่บุตรหญิงของมารดาข้าพระบาทและนางได้มาเป็นภรรยาข้าพระบาท อับราฮัมก็สารภาพหมดเปลือกว่านะท่านบอกว่าที่จริงเนี่ย มันก็ถูกนะถูกครึ่งเดียวนะ คือซาร่าก็เป็นน้องสาวแต่เป็นน้องสาวต่างแม่นะ ก็อันนี้ก็ถูกนะถูกครึ่งหนึ่งจะว่าโกหกเต็มๆมันก็ไม่ใช่นะครับ เป็นน้องสาวต่างแม่เลยว่าแต่งงานกับ ญาตินะลูกพี่ลูกน้องนะครับ ข้อสิบสาม เมื่อพระเจ้าทรงโปรดให้ข้าพระบาทต้องพเนจรจากบ้านบิดาของข้าพระบาทข้าพระบาทพูดกับนางว่าขอเจ้าทำดังนี้เพื่อฉันคือเราจะไปที่ใดก็ตามขอให้กล่าวถึงฉันว่าเขาเป็นพี่ชายของดิฉัน ตรงนี้ครับ แสดงให้เห็นว่าอับราฮัมนี่ไม่มีความมั่นใจ และก็ขาดการวางใจในพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ ดังนั้นเมื่อพวกเขาออกเดินทาง ก็ตกลงเนี่ย ตกลงคุยกันก่อน กับภรรยานะครับ ว่าไปที่ไหนก็ตามนะไป และที่นั่นถ้าสถานการณ์ ดูเหมือนว่าอับราฮัมจะตกอยู่ในอันตรายถูกฆ่าตายเพราะว่าภรรยาสวย น่าเห็นใจกับคนมีภรรยาสวย ก็ขอให้เธอเนี่ยบอกว่าอับราฮัมหรือว่าฉันเนี่ยเป็นพี่ชายนะคนเขาจะได้เกรงใจนะให้ อย่างน้อยก็แม้เป็นพี่ชายก็ต้องเอาใจพี่ชายหน่อย ตกลงกันอย่างนี้ครับ ทั้งคู่คิดว่านี่จะทำให้อับราฮัมรอดตายได้ตกลงกัน และก็ใช้วิธีนี้ในอียิปต์ และมาถึงที่นี่ครับก็ใช้วิธีเดิมอีก ความบาปนี้ต้องถูกจัดการก่อนนะครับ ก่อนที่พระเจ้าจะฟังและตอบคำอธิษฐานเรื่องการ มีลูกชายหรือให้ลูกชายคนหนึ่ง ลูกชายนี้จะไม่เกิดนะถ้าไม่จัดการกับเรื่องที่ไม่ถูกต้องก่อน คุณผู้ฟังครับตอนนี้มีบทเรียนนะครับ มีคริสตชนกี่คนที่ไม่ได้จัดการกับเรื่องไม่ถูกต้องในชีวิต มันเป็นเหมือนกับอุปสรรคมันเป็นเหมือนกับกำแพง ที่ปิดกั้นไม่ให้ได้รับประโยชน์หรือพระพรจากพระเจ้า ถ้าคนนั้นอยู่ในตำแหน่งผู้นำคริสตจักร จะสารภาพเรื่องไม่ถูกต้องและจัดการกับเรื่องที่ไม่ถูกต้องหรือบาปในชีวิตจะดีกว่าครับถ้าทำอย่างนั้น งานการก็เจริญ ผมไม่เชื่อว่าจะได้รับประโยชน์หรือความสำเร็จ หรือพระพรจากพระเจ้าใดๆ จนกว่าจะได้จัดการกับเรื่องที่ไม่ถูกต้องหรือความผิดความบาป เรื่องนี้อาจารย์เปาโลบอกไว้ในพระธรรมโครินธ์ว่า ขอให้ทุกคนพิจารณาตนเองแล้วจึงกินขนมปังและดื่มจากถ้วยนี้เพราะว่าคนที่กินและดื่มโดยไม่ได้เล็งเห็นพระกายขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็กินและดื่มเป็นเหตุให้ตนเองถูกพิพากษาโทษ ด้วยเหตุนี้พวกท่านทั้งหลายจึงอ่อนกำลังและป่วยไข้และบ้างก็ล่วงลับไป แต่ถ้าเราพิจารณาตัวเราเองเราคงไม่ต้องถูกพิพากษา เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำโทษเรานั้นพระองค์ทรงตีสอนเราเพื่อไม่ให้เราถูกพิพากษาลงโทษด้วยกันกับโลก จากพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง พระพรจากพระเจ้านะครับมาครับแต่ถูกยับยั้ง ถูกยับยั้งครับจากชีวิต ที่ไม่ถูกต้อง ของผู้นำ ถ้าไม่ได้จัดการกับความผิดความบาปในชีวิต พระพรมันก็มากระปิดกระปอยนะครับหรือมาไม่เต็มที่ตรงนี้ครับเป็นบทเรียนฝ่ายวิญญาณที่สำคัญของบทที่ยี่สิบนี้ครับ ต่อไปเป็นบทที่ยี่สิบเอ็ด บทที่ยี่สิบเราเห็นความบาป ซึ่งต้องแก้ไขนะครับ ในกรณีของอับราฮัมหรือว่าคริสตชนเนี่ยต้องสารภาพขอพระเจ้าช่วย ท่านอับราฮัมก็สารภาพนะ และได้รับพระพรคือลูกชายชื่ออิสฮักในกาลต่อมา ตอนนี้ จะเป็นเรื่อง การเกิดของอิสฮัก การเกิดของอิสฮัก ข้อหนึ่งข้อสองบอกว่า พระเจ้าทรงเยี่ยมซาราตามที่พระองค์ตรัสไว้และพระเจ้าทรงกระทำแก่ซาราดังที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ ซาราก็ตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่งให้อับราฮัมเมื่อท่านชราตามเวลาซึ่งพระเจ้าได้ตรัสกับท่าน คุณผู้ฟังครับมีข้อสังเกต มีความคล้ายกันมากกับ การเกิดของอิสฮัก และการบังเกิดของพระคริสต์ คล้ายกันมากนะครับ ผมเชื่อว่าการบันทึกเรื่องการเกิดของอิสฮัก เพื่อให้เราเห็นความจริงสำคัญนี้ ก่อนที่จะเล็งถึง พระเมสสิยาหรือการเสด็จมาบังเกิดของพระคริสต์ อิสฮักได้เกิดในเวลากำหนด ที่พระเจ้าสัญญาไว้ อาจารย์เปาโลบอกไว้ในพระธรรมคาลาทีบทที่สี่ข้อสี่ว่าแต่เมื่อครบกำหนดแล้วพระเจ้าก็ทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาประสูติจากสตรีเพศและทรงถือกำเนิดใต้ธรรมบัญญัติ ข้อสามถึงข้อเจ็ดบอกว่าอับราฮัมตั้งชื่อบุตรชายที่เกิดผู้ซึ่งซาร่าคลอดให้ท่านนั้นว่าอิสฮัก และอับราฮัมทำพิธีเข้าสุนัตให้แก่อิสฮักบุตรชายนั้นเมื่อมีอายุแปดวันดังที่พระเจ้าทรงบัญชาแก่ท่าน อับราฮัมมีอายุหนึ่งร้อยปีเมื่ออิสฮักบุตรชายเกิดแก่ท่านนางซาร่ากล่าวว่าพระเจ้าทรงกระทำให้ข้าพเจ้าหัวเราะทุกคนที่ได้ฟังจะพลอยหัวเราะด้วย นางกล่าวอีกว่าใครจะพูดกับอับราฮัมได้ว่าซาร่าจะได้เด็กกินนมแต่ดิฉันก็ได้คลอดบุตรชายคนหนึ่งให้ท่านเมื่อท่านชราแล้ว เรื่องนี้มีความจริงที่โดดเด่นมาก ที่ต้องทำความเข้าใจครับ คือประการแรกการเกิดของอิสฮักเนี่ยเป็นการเกิดอย่างอัศจรรย์ ซึ่งค้านกับ ธรรมชาติ สภาพกายของอับราฮัมและอิสฮักนี่เรียกว่าหมดสภาพที่จะมีลูก ในบทที่สี่ของพระธรรมโรมครับอาจารย์เปาโลเขียนว่าอับราฮัมนะ เมื่อท่านพิจารณาดูสังขารของท่านซึ่งเปรียบเหมือนตายไปแล้ว และเมื่อคำนึงถึงครรภ์ของนางซาราว่าเป็นหมัน นี่ผิดธรรมชาติและมีลูกนะแล้วเห็นในการเกิดของอิสฮักนี่จึงเป็นเรื่องที่ อัศจรรย์นะครับ ในพระธรรมโรมบทที่สี่ข้อสิบเก้าได้บอกเอาไว้แล้วก็พระเจ้านำชีวิตออกมาจากความตายนี่เป็นการเกิดอย่างอัศจรรย์ พระเจ้าไม่ให้การกำเนิดอย่างอัศจรรย์ของพระคริสต์ ในที่เกิดมานี่เป็นเรื่องใหม่นะครับ พระองค์เริ่มเตรียม ตั้งแต่นี่เหตุการณ์ตอนนี้นะครับการเกิดของอิสฮัก เราพบว่าเกิดแบบอัศจรรย์ แล้วยังพบว่าพระเจ้าต้องจัดการกับซาราและอับราฮัมก่อนในเรื่องที่ไม่ถูกต้องในชีวิต พวกเขาต้องรู้ว่าพวกเขา ไม่สามารถทำอะไร และ ควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรต้องรู้ก่อนนะจัดการกับปัญหาหรืออุปสรรคในชีวิต มันเป็นไปไม่ได้นะครับที่พวกเขาจะมีลูกได้ อับราฮัมอายุก็ปาเข้าไปหนึ่งร้อยปี ซารานี่ก็เก้าสิบปี และยังเป็นหมันอีกด้วยนะครับ การเกิดของอิสฮักนี่ เป็นการเกิดที่พวกเขาไม่ได้ทำอะไรเลย ข้อแปด เด็กนั้นก็เติบโตขึ้นและหย่านมและอับราฮัมจัดการเลี้ยงใหญ่ในวันนั้นเมื่ออิสฮักหย่านม เด็กคนนี้เริ่มต้นก็เกิดมาก็กินนมแม่ ต่อมาก็หย่านม นี่ก็เป็นบทเรียนสำคัญสำหรับเรานะครับ พระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อสองบอกว่าเช่นเดียวกับทารกแรกเกิดจงปรารถนาน้ำนมฝ่ายวิญญาณอันบริสุทธิ์ เมื่อแม่เตรียมนมให้ลูกนะลูกก็ตื่นเต้น ทารกนะดูดนมนะครับนะยกมือยกเท้าแล้วก็ร้องดีใจ ถ้า พูดพูดพูดได้หน่อยก็นะขอนมหน่อยขอนมหน่อย นี่การเลี้ยงลูกหรือลูกที่ กินนมนะเปรียบเอามาเป็นบทเรียนได้นะครับเช่นเดียวกับทารกแรกเกิดจงปรารถนาน้ำนมฝ่ายวิญญาณอันบริสุทธิ์เพื่อโดยน้ำนมนั้นท่าน อาจจะทำให้ท่านทั้งหลายเจริญขึ้นสู่ความรอด การใช้ชีวิตแบบคริสตชนก็มีท่าทีแบบนี้ก็หิวหิวนม ฝ่ายจิตวิญญาณบริสุทธิ์นะหรือการหิวอย่างนี้เป็นเรื่องดีครับแต่คนเรานี้ต้องเติบโตขึ้น ครับ อันนี้เป็นบทเรียนว่าแทนที่จะอ่าน ข้อพระคัมภีร์ข้อสองข้อก็พอละนะครับ ต่อไปนี้ต้องเติบโตขึ้นคือศึกษาแบบเจาะลึกทั้งเล่มเลยครับเป็นการเติบโตขึ้น อย่าเป็นเด็กทารกตลอดเวลา อายุยี่สิบปีสามสิบปีครับ อายุกาย แต่อายุใจอายุสมองอาจจะเหมือนเด็กมันผิดธรรมชาตินะมันต้องโตไปพร้อมๆกัน สังเกตคำสั่งของพระเจ้าในพระธรรมเฮบรูนะครับบทที่ห้าข้อสิบสาม สิบสี่ว่าเพราะว่าทุกคนที่ยังกินน้ำนมนั้นยังไม่เข้าใจในเรื่องความชอบธรรม เพราะเขายังเป็นผู้เยาว์อาหารแข็งเป็นอาหารสำหรับผู้ใหญ่จงเติบโตขึ้นนะครับ การเป็นคริสเตียนหลายปี แล้วก็ยังไม่รู้พระคัมภีร์นี่ก็เปรียบเหมือนกับเด็กนะกินแต่นมอายุมากแล้วน่าจะกินอาหารแข็งแบบผู้ใหญ่จะได้แข็งแรงต่อไปครับ การไล่นางฮากาและอิชมาเอลไปข้อเก้าข้อสิบบอกว่า แต่ซาราเห็นบุตรชายของฮากาคนอียิปต์ซึ่งนางคลอดให้อับราฮัมกำลังเล่นอยู่กับอิสอัคบุตรชายนางจึงพูดกับอับราฮัมว่าไล่ทาสหญิงคนนี้กับบุตรชายของนางไปเสียเถิดเพราะว่าบุตรชายของทาสหญิงคนนี้จะเป็นผู้รับมรดกร่วมกับอิสอัคบุตรชายของฉันไม่ได้ การเกิดของอิสอัคนี่นำความยุ่งยาก มากมาย ตามมาด้วยนะครับเราเห็นว่าลูกของฮากา ซึ่งเป็น ภรรยา ของอับราฮัมมีลูกก่อนนะฮะ ลูก ได้เยาะเย้ย เราเริ่มเห็นธรรมชาติและนิสัยของอิชมาเอล เขาดูเหมือนเด็กดีจนถึงตอนนี้ครับอิชมาเอลได้เผยโฉมตัวจริงออกมา ตรงนี้ทำให้เห็นว่านะครับ ชีวิตคริสตชนเนี่ยมีสองธรรมชาติอยู่ในตัว ก่อนที่เราจะกลับเนื้อกลับตัวมาหาพระเจ้านะครับเรามีธรรมชาติเก่า ธรรมชาติเก่านี้ก็ควบคุมทำอะไรก็ตามใจชอบไม่ขโมยเพราะว่าตำรวจอยู่แต่เผลอเมื่อไหร่ก็หยิบอันนี้ตัวอย่างให้เห็นแต่เมื่อเราบังเกิดใหม่ในพระเจ้านะครับมีธรรมชาติใหม่ ก็อาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับธรรมชาติเก่าขึ้นมา อาจารย์เปาโลเขียนไว้ในพระธรรมโรมนะ บทที่เจ็ดนะครับเป็นเรื่อง ความขัดแย้งอาจารย์เปาโลเรียกว่าเป็นสงครามเลยระหว่างธรรมชาติเก่าและธรรมชาติใหม่ ได้ว่าการดีนั้นซึ่งข้าพเจ้าปรารถนาทำข้าพเจ้าไม่ได้กระทำแต่การชั่วซึ่งข้าพเจ้าไม่ได้ปรารถนาทำข้าพเจ้ายังทำอยู่ โรมบทที่เจ็ดข้อสิบเก้านั่นคือสิ่งที่ธรรมชาติใหม่ไม่ต้องการแต่ธรรมชาติเก่าต้องการทำและธรรมชาติเก่าก็ยังควบคุมอยู่ ก็ถึงเวลาตัดสินใจว่าจะทำตาม ตัวเดิมหรือตัวใหม่นะ คนเก่าหรือคนใหม่ ต้องตั้งใจนะ แน่วแน่ มอบชีวิตอยู่ภายใต้การทรงนำกับของพระเจ้าครับและให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านั้นเคลื่อนไหวในชีวิตของเรา หรือที่จะใช้ชีวิต ปล่อยไปตามกิเลสตัณหา ในพระคัมภีร์เรียกว่าเนื้อหนัง ปล่อยไปเรื่อยๆครับเหมือนกับแต่ก่อนนั้นหรือธรรมชาติเดิม นี่เป็นการขัดแย้งกันระหว่างคนเดิมกับคนใหม่ ต้องเลือกนะครับ ในกรณีของลูกของหญิงทาสนะต้องถูกขับไล่ไปนั่นคือสิ่งที่เราพบในตอนนี้นะครับ บุตรชายของหญิงทาสฮากาท่วงถูกขับไล่พวกนี้คือตัวเก่าของเราที่ไม่ถูกต้องนะต้องจัดการแก้ไข นะครับในชีวิตของเรา รายการพระคัมภีร์ทางอากาศ ส่งมอบรายการให้ท่านฟรีนะครับ เขียนจดหมายรับได้ที่พระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปอนอยี่สิบสี่พระโขนงกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ วันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรสวัสดีครับ
สำนักพิมพ์หลายแห่ง พากันพิมพ์หนังสือ How to คู่มือสู่ความสำเร็จเยอะแยะมากมาย แต่อะไรกันล่ะที่เป็นความสำเร็จที่แท้จริง หากคุณยังไม่เข้าใจแผนการของพระเจ้าสำหรับโลกใบนี้
พบกับแผนการและความจริงที่ยิ่งใหญ่ของโลกและมวลมนุษยชาติ ผ่านบทเรียนพระคริสตธรรมคัมภีร์กับเรา เรียนง่าย ทางไปรษณีย์หรือแอปพลิเคชันก็ได้ โทรสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด หก ห้า สอง สอง เก้า หก แปด แปด
ฉันคนเดียวโดดเดี่ยวลำพังลงในทางมืดมนสิ้นหวังไร้กำลังจะเดินสู้ต่อ หัวใจมันเหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน เหมือนดึงลมเข้ามาในใจ พัดเอาความเหน็ดเหนื่อยลอยไป พระเยซูเข้ามารักษาใจ พระองค์มาปลดปล่อยหัวใจ ปล่อยใจล่องลอยบินไปโบกบินขึ้นไปบนท้องฟ้า ข้ามวันและเวลา สิ่งเลวร้ายไม่อาจหวนมาปล่อยใจล่องลอยบินไปปล่อยให้หัวใจได้พักผ่อน พระเยซูจะเอาความทุกข์ไป จากหัวใจ เหมือนดึงลมเข้ามาในใจ พัดเอาความเหน็ดเหนื่อยลอยไป พระเยซูเข้ามารักษาใจ พระองค์มาปลดปล่อยหัวใจ ปล่อยใจล่องลอยบินไปโบกบินขึ้นไปบนท้องฟ้า ข้ามวันและเวลา สิ่งเลวร้ายไม่อาจหวนมาปล่อยใจล่องลอยบินไปปล่อยให้หัวใจได้พักผ่อน พระเยซูจะเอาความทุกข์ไป จากหัวใจ ปล่อยใจล่องลอยบินไปโบกบินขึ้นไปบนท้องฟ้า ข้ามวันและเวลา สิ่งเลวร้ายไม่อาจหวนมาปล่อยใจล่องลอยบินไปปล่อยให้หัวใจได้พักผ่อน พระเยซูจะเอาความทุกข์ไป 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 จากหัวใจ
หัวใจ หัวใจมีแต่บาดแผล เพราะอะไรก็แล้วแต่ มีใครแค่บ้างไหม น้ำตา เหมือนไม่เคยจะหายไป ทุกคืนได้แต่ร้องไห้ เก็บเอาไว้คนเดียว หากชีวิตทำใจต้องคืนคมให้รักแท้เป็นสายลมแห่งความหวานปลดปล่อยน้ำตาเปลี่ยนคืนร้าวรานรักพาให้ผ่านพ้นไป หากชีวิตที่เจอนั้นคือความทุกข์ให้ความรักพระเจ้าเป็นความสุขใจ เป็นดังสายลมโอบกอดเรื่อยไป รักไม่สิ้นสุด หัวใจ เมื่อเดินไปกับความรัก ทุกเรื่องราวที่แสนหนัก พระองค์รับเอาไป หากชีวิตทำใจต้องคืนคมให้รักแท้เป็นสายลมแห่งความหวานปลดปล่อยน้ำตาเปลี่ยนคืนร้าวรานรักพาให้ผ่านพ้นไป หากชีวิตที่เจอนั้นคือความทุกข์ให้ความรักพระเจ้าเป็นความสุขใจ เป็นดังสายลมโอบกอดเรื่อยไป รักไม่สิ้นสุด หากชีวิต